สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี แฟนช่อง บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับอยู่กับเซียนขอนแก่นนะครับผม วันนี้วันที่สิบเดือนสิบสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันสามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับ แต่ต้องเล่นอย่างมีสติ คำเตือนนะครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับก็จะเน้นไปที่ลาวสตาร์นะครับ <coughs> เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ แล้วก็นอยมัดรวม ลาวดาวโจนส์นะครับผมสำหรับ วันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับเซียนขอนแก่นก็จะขอสรุปแนวทางวันที่เก้านะครับ เดือนสิบสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกก่อนนะครับ อ่ะเราก็มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับดูไปพร้อมๆกันเลย อ่าสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะได้รับข่าวสารดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่องนะครับวันนี้สรุปผลหุ้นนอยรวมนะครับวันที่เก้าเดือนสิบสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสำหรับเลขเด่นวิ่งรูดนะครับ สำหรับเลข เลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่เก้าเดือนสิบสองนะครับเด่นวิ่งรูดแปดเด่นวิ่งรูดเก้านะครับเด่นวิ่งรูดเก้าเด่นวิ่งรูดแปด หรือท่านใดมีทุนเยอะๆนะครับก็สามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้เหมือนเดิมนะครับผม ก็ มาดูนะครับเด่นวิ่งรูดแปดเด่นวิ่งรูดเก้าเซียนขอนแก่นก็เน้นให้ไปที่วิ่งรูดเก้านะครับ อ่าจับคู่นะครับเด่นวิ่งรูดเก้ากับแปดจับคู่ชุดเด่นนะครับเก้าแปด หนึ่งชุดแล้วก็เบิ้ลเก้าเก้าแปดแปดนะครับ สำหรับวิ่งรูดเก้านะครับก็จับคู่ไปที่เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้านะครับ ส่วนวิ่งรูดแปดก็แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่แล้วก็แปดห้านะครับ สำหรับตัวเจาะเน้นๆนะครับเจาะเน้นๆวิ่งรูดเก้านะครับเจาะเน้นๆไปที่เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า นะครับส่วนวิ่งรูดแปดนะครับก็เจาะเน้นๆไปที่แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แล้วก็แปดห้านะครับ เน้นสี่คู่หน้าแล้วก็สี่คู่ท้ายนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นส่วนตรงกลางนะครับบอกทุกคลิปนะครับ เซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปนะครับกันทุนนะครับตรงกลางกันทุนนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ แคปหน้าจอได้นะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับ สำหรับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับผม สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ สรุปผลวันนี้ มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับลาวสตาร์นะครับ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ อ่า มาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที บนนะครับลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ เก้าสามเก้านะครับ ล่างสี่ศูนย์นะครับ ก็แนวทางของเซียนขอนแก่นขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่งเก้านะครับ ลาวสตาร์ เข้าที่วิ่งเก้านะครับ แนวทางขอนแก่นขอนแก่นก็ จับคู่นะครับ ก็ไปที่ ลาวสตาร์นะครับ มาที่ ให้เก้าสามมาสามเก้านะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะครับ ที่ รับชมแนวทางหรือว่าติดตามเซียนขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็มาดูกันต่อนะครับ มาตามกันต่อ เฉพาะกิจนะครับ บนสี่เจ็ดเก้านะครับ ล่างสองห้าแนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าวิ่งที่เก้านะครับ เฉพาะกิจนะครับ เฉพาะกิจเข้าวิ่งเก้านะครับ หรือหรือท่านใดที่นำไปเล่นสิบเก้าประตูก็มาเจ็ดเก้านะครับ สิบเก้าประตูก็มาเจ็ดเก้านะครับ ยินดีด้วยนะครับเพื่อนๆ พี่น้องๆครับอ่า มาดูกันต่อนะครับนอยรอบพิเศษนะครับนอยรอบพิเศษบนนะครับบน หนึ่งศูนย์แปด ล่างสองแปดนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าที่วิ่งแปดนะครับ หน่อยรอบพิเศษนะครับหน่อยรอบพิเศษ เข้าวิ่ง แปดนะครับ บนนะครับหนึ่งศูนย์แปดก็มา ศูนย์แปด สิบเก้าประตูนะครับนำไปเล่นสิบเก้าประตูศูนย์แปดก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนล่างนะครับล่าง มาสองแปดนะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นเจาะไปที่แปดสองนะครับ เจาะไปเจาะไปที่แปดสองนะครับ พิเศษนะครับ รอบพิเศษ ให้แปดสองมาสองแปดนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ มาดูกันต่อมาตามกันต่อนะครับนอยรอบปกติ บนศูนย์ห้าเจ็ดล่างสี่หนึ่งนะครับ วันนี้ หน่อยรอบ ปกติหลุดไปนะครับหน่อยรอบปกติหลุด ก็มาตามกันต่อนะครับ วี ไอ พี นะครับ มาตามกันต่อหน่อยรอบ วี ไอ พี บน นะครับ เจ็ด สามสองนะครับ ล่าง สามสาม นะครับวันนี้ วี ไอ พี ก็หลุดไปนะครับวันนี้น้อยรอบ วี ไอ พี หลุดนะครับ ก็ ยินดีกับทุกทุกท่านนะครับที่ โชคดีเฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางของเซียนขอนแก่นยินดีด้วยนะครับผม ก็มาดูกันต่อนะครับมาตามกันต่อนะครับ แนวทางวันที่เก้าเดือนสิบสองแนวทางวันที่สิบเดือนสิบสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับวันที่สิบเดือนสิบสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เด่นวิ่งรูดนะครับประจำวันที่ สิบนะครับเด่นวิ่งรูดประจำวันที่สิบนะครับเดือนสิบสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เด่นวิ่งรูด ก็คือ เจ็ดกับหกนะครับจับคู่ชุดเด่นเจ็ดหก หนึ่งชุดนะครับเจ็ดหกหนึ่งชุด ส่วนเบิ้ลนะครับก็คือเจ็ดเจ็ดนะครับ อ่าแล้วก็หกหกนะครับเบิ้ล สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีแนวทางนะครับก็แวะเข้ามารับแนวทางกับเซียนขอนแก่นนะครับผมมาดูแนวทางกับเซียนขอนแก่นนะครับ อ่าเด่นวิ่งรูดเจ็ดนะครับ เด่นวิ่งรูดหก ใครที่ชอบเด่นวิ่งรูดหกก็วิ่งรูดหกใครที่ชอบ วิ่งรูดเจ็ดก็วิ่งรูดเจ็ดนะครับเซียนขอนแก่นคนนี้ให้ไปที่วิ่งรูดเจ็ดนะครับ วันที่สิบเดือนสิบสองนะครับ อ่า มาดูนะครับมาดู วิ่งรูดเจ็ดนะครับท่านใดที่มีทุนเยอะๆนะครับก็สามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ วันนี้ เด่นวิ่งรูดเจ็ดนะครับจับคู่นะครับ เจ็ดเก้านะครับ แล้วก็มาเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แล้วก็ตามมาด้วยเจ็ด สามนะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่น งวดประจำวันที่สิบเดือนสิบสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ มาดูวิ่งรูดหกนะครับจับคู่เข้าไปที่ หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง แล้วก็ หกสามนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น งวดประจำวันที่สิบเดือนสิบสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ อ่ะ สำหรับจับคู่ก็เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับต่อไปก็เซียนขอนแก่นก็จะมา จับคู่เน้นจับคู่เน้นๆให้นะครับเด่นวิ่งรูดเจ็ดนะครับจับคู่เน้นๆเข้าไปที่ เจ็ดเก้านะครับแล้วก็ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง อ่ะแล้วก็เจ็ดสามนะครับสำหรับวิ่งรูดหกนะครับก็เจาะไปที่ หกเก้า หกศูนย์ หกสองแล้วก็ตามมาด้วย หกสามนะครับ เน้นๆนะครับ สี่คู่หน้าแล้วก็ สี่คู่ท้ายนะครับ เน้นๆนะครับสี่คู่หน้าแล้วก็สี่คู่ท้ายส่วนตรงกลางนะครับเซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปนะครับ กันทุนนะครับ กันทุน อ่ะนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับท่านใดที่อยากจะให้กำลังใจเซียนขอนแก่นนะครับก็ไปในช่อง YouTube พิมพ์ภาษาไทยนะครับบ่อยไม้สระอีนะครับ ทอทหารสระอี พี ทีแล้วก็จุดนะครับ C H A N N E L นะครับ วี ที Channel นะครับ อ่า สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ อ่ะ ยินดีด้วยกับทุกทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้วันที่สิบเดือนสิบสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมเซียนขอนแก่นก็ ยินดีนะครับยินดีกับทุกทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเฮงๆปังๆไปด้วยกันสำหรับวันนี้นะครับผม อ่ะ แนวทางวันที่สิบเดือนสิบสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ยินดีกับทุกทุกท่านเลยนะครับวันนี้ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับเซียนขอนแก่นก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคืนนี้ก็ อ่ะนะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ทุกอย่างนะครับ โอเค อ่ะนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ แคปหน้าจอนะครับแคปได้แคปเลยแคปได้แคปเลยนะครับ อ่า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่ยังไม่มีแนวทางก็มารับแนวทางมาดูแนวทางนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ